สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรุ้งพาลุย Channel นะคะ พาชมนะคะ Everest Wildtrak คันนี้เลยนะคะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทนะคะ สีพิเศษนะคะ เพิ่ม หมื่นสองพัน บาทนะคะ ไปบวกเอาเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบสีแบบโทนแบบเนี้ยแต่งเป็นแบบแพนด้าน้อยอ่าจัดให้เลยนะคะ แต่วันนี้คันนี้นะคะ เป็นสายซิ่งนะคะใส่ยาง Nitto เข้ามาโหลดด้วยนะคะ แล้วก็ใส่โชคใหม่เพิ่มเข้ามาทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ก็จะมีชุดแต่งเพิ่มเติมมาอันนี้มาอัปเดตให้อ่าสำหรับตัวนี้นะคะ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มาครบเลยนะคะ ไม่ว่ารักษารถให้อยู่ในเลนกันรถออกนอกเลนช่วยเบรกด้านหน้านะคะ ช่วยเวลาจับเตือนวัตถุนะคะ เวลาคนเดินข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะคะ ระบบ blind spot นะคะ แจ้งเตือนมาครบเลยนะคะ สิบ speed อัตโนมัติเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร เป็นไง เออ ว้าวๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้าน่าจะมีข้อมูลกันมาบ้างแหละอ่ะแต่แต่ตอนนี้คันนี้ต้องบอกเลยว่าเราไม่ได้แต่งแบบปกติทั่วไป ตอนนี้ก็อารมณ์ feel แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ขับเอามัน ขับเอาสนุก ขับเอาแบบสุดๆ สุดเหวี่ยงไปเลยนะคะ ได้เลยนะปะคันนี้นะคะไฟหน้ามาจากโรงงานเดิมๆ ทรง C-clamp นะคะ ไฟลูกแก้ว ไฟอัจฉริยะแบบนี้แหละ ปรับลำแสงอัตโนมัติตามอัตราการเหยียบคันเร่ง หรือว่าความเร็วนั่นเองนะคะ เวลาเข้าโค้งเราจะมีไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ มันจะติดตอนที่เราเข้าโค้งนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างพูดไปทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ ไฟตัดหมอกก็จะติดตามองศาล้อเหมือนกันนะคะ หักซ้ายก็ติดฝั่งซ้ายหนึ่งดวงนะคะ แล้วตั้งพวงมาลัยตรงจะติดสองดวงนะคะ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ บางทีก็จะโทรมาบอกว่าไฟพี่ติดข้างเดียวไม่ใช่นะคะ ถ้าเราตั้งล้อตรงแบบนี้จะติดสองข้าง อ่า ก็ตอนนี้ลุงก็จะเริ่มแบบเวลาส่งมอบลุงก็จะมีอธิบายให้ลูกค้าให้ชัดเจนขึ้นนะคะ จุดไหนที่เราเคยได้รับลูกค้าแบบติชมมานะคะ เราก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมให้อย่างนี้นะคะ อ่า สำหรับเซ็นเซอร์มีให้เรียบร้อยเลยนะคะ ในรุ่นนี้ก็มีด้านหน้า หก จุด ด้านหลัง หก จุดนะคะ รายละเอียดไม่ได้เจาะลึกมากมา พามาดูชุดแต่งวันนี้เออนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าค่ะ ติดเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ เป็นฟอนต์อักษรพิเศษนะคะ ก็เลือกเป็นสีโทนดำเงานะคะอ่ะแล้วก็นี่นะคะ กล่องเรดาร์อยู่ด้านล่างนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้มาอัปเดตให้นะคะ ยังมีอีกนะคะ เราจะใส่ชุดแต่ง ชุดแต่ง Y เข้ามานะคะ ลูกค้าเลือกเป็นชุดแต่ง Y นะคะ แต่ว่าเรามีชุดแต่งเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยนะคะ ชุด Y ชุด Victor ชุดเยอะแยะเลย ตอนนี้ เอ เค ซี อะไรก็มีหมดเลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แล้วแต่กำลังในกระเป๋าเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนก็จัดไปเลยนะคะสำหรับด้านล่างห่วงลากจูงมีให้สองห่วงนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ลากจูงได้เลยนะคะ เวลาเราใส่ชุดแต่งเราจะเว้นช่องไว้ให้นะคะ ไว้สำหรับลากนะคะ เพิ่มความสวยงามได้ด้วยนะคะสำหรับด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้ เราก็มีอะคริลิกด้านบนติดมาจากโรงงานเลยนะคะ ฝากระโปรงเป็นทรง power dome นะคะอ่ะสำหรับด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อขนาด สาม นิ้ว ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะคะอืมแล้วก็ล้อแม็กนะคะ อย่างที่ลุงบอกเป็นสายซิ่งอ่ะนี่ใส่ยางแบบนี้มาเลยนะคะ ยางยางที่แบบพร้อมลุยอ่ะเออนะคะ แล้วก็แม็กนะคะ ก็เลือกได้เลนโซ่แบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นขอบ ยี่สิบ ใส่มา แล้วก็ช่วงล่างเอายางตัวนี้นิดหน่อยอ่าซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า นะคะ นี่นะคะ ทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ช่วงล่างถ้ามองเข้าไปจะเห็นตัวแดงๆนะคะ ช่วงล่างจะเป็นโช้ค สองจุดศูนย์ อ่าไม่ใช่โช้คนะคะ Profender นะคะ อันนี้ โอ เอ เอ็ม สองจุดห้า อ่าโหลด สอง นิ้วด้านหน้า สอง นิ้ว ด้านหลัง สอง นิ้วนะคะ เป็นดิสเบรกสี่ล้อค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะ ให้อารมณ์การขับขี่แบบว่าปกติในรถถ้าเราไม่ได้โหลดช่วงล่าง ไม่ได้แต่งช่วงล่าง ไม่ได้จัดทรงอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะให้ความนุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของความสนุกขับมันนะคะ เพิ่มมาอ่ะสำหรับแก้มข้าง ตัวนี้ใหม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าโลโก้ตรงนี้นะคะ ก็จะหายไปแล้วก็จะมีถัง AdBlue เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้ก็จะมีในระบบเรื่อง start stop เพิ่มเข้ามานะคะ เดี๋ยวพาไปชม ตัวนี้ระบายความร้อนใช้งานได้จริงสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอยู่ตรงนี้ อ่ะมาพร้อมกับไฟ เลี้ยวนะคะที่เป็น แอล อี ดี สีส้มนะคะ กระจกนะมาพร้อมกับตัวระบบ Blind Spot นะคะ แจ้งเตือนรถนะคะจากด้านหลังนะคะทำงานควบคู่กับตัวไฟเลี้ยวด้านด้านหลังเลยเวลาเราจะออกซ้ายออกขวานะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนไฟสีส้มให้คอยสังเกตนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เยอะจริงๆนะคะอ่ะอะคริลิกตรงนี้นะคะเป็นสี ดำนะคะ แต่ว่าลูกค้าอยากได้เขาเรียกว่า อยากเอาออกก็ออกได้นะ บางคนไม่ชอบตรงนี้นะคะ หรือว่าจะใส่เพิ่มเติมอื่นๆได้นะคะ แล้วก็บางคนเขาก็ชอบใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะอะคริลิกตัวเล็กๆเพิ่มเติมนะคะ เป็นสี่คูณสี่อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะสำหรับบ้องมือจับค่ะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็มีประตูแบบ smart keyless อ่าเป็นไง บันไดค่ะมาจากโรงงานนะคะ ต้องบอกเลยว่าดู high มากๆเลยเห็นปะเป็นสี two-tone นะคะทำความสะอาดง่ายค่ะ นี่ดีไซน์มาเป็นตัว Next Gen มาอย่างที่ที่ลุงบอกเลยนะคะ สไตล์เดียวกับตัว Next Gen แต่ตัวนี้มาหลังตัว Platinum นะคะ ก็จะเป็นตัว Wildtrak นะคะ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วตอนนี้สำหรับใครที่อยากจะว้าวกว่านี้ก็จะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก ละ Platinum นะคะไป ฟิล์มติดเรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นเซรามิกนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยของเราจะเป็นยี่ห้อคู่เตกิเออนะคะ แล้วก็ขยับมาด้านหน้าอีกนิดนึงก่อนกันสาดใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ราวหลังคา แล้วก็ wrap หลังคาดำเข้ากับตัวรถเลยนะคะ ตอนนี้ตัดกันนิดนึงเนาะอ่าอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตอนนี้ตรงนี้เป็นที่นิยมไม่ว่าจะเป็นโหลดเตี้ยสุลต่านดูไบนะคะ แล้วก็ wrap ครึ่งคันนะคะ อันนี้คือครึ่งคันแบบนี้นะ ไม่ใช่ครึ่งหน้าครึ่งหลังแบบนี้นะเออนี่คือ wrap ครึ่งคันนะคะ wrap ดำนะคะ แล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะคะ ระยะยาวหรือ สาม ปีนะคะอ่ะฝาถัง AdBlue นะคะ ตรงนี้ก็เราปลดล็อกรถนะคะแล้วก็ใช้ได้เลย อันนี้คือถัง AdBlue ของเรานะคะ จะเติมไม่ได้ไม่ได้เติมบ่อยเหมือนน้ำมันนะ ตอนนี้ก็บรรจุ สิบแปดจุดห้า ลิตรนะคะ ราคาต่อ ต่อถังต่อแกลลอนหนึ่งอ่ะก็ประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทตีว่าประมาณพันหนึ่งนะคะ ไม่ได้ราคาสูงมากนะคะ ก็อันนี้แนะนำลูกค้านิดนึงเวลาเราใช้นะคะ มันจะมีแจ้งเตือนตรงหน้าจอนะคะ เพิ่มขึ้นมาเลยว่าพอพอมันใกล้จะหมดแล้วปุ๊บหรือว่ามันมันหมดนะคะ คือแนะนำให้ลูกค้าอย่าดับเครื่องนะคะ ให้ขับขับรถเข้าไปเติมก่อนนั่นเองนะคะอ่ะไม่งั้นก็เดี๋ยวมันสตาร์ทไม่ได้นะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของลดโลกร้อนนะคะ มาตรฐาน Euro Five นะคะ ตอนนี้ก็คือรถทุกยี่ห้อต้องติดนะคะ ต้องมีนะคะ เพราะประเทศไทยบ้านเราร้อนมากอ่ะไปต่อนะคะสำหรับกันชนท้ายนะคะ ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยอ่ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์อย่างที่บอกไปนะคะ ด้านหลังก็จะมีให้ หก จุดเช่นกันนะคะสำหรับไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี แบบ Signature นะคะอ่าตัวนี้นะคะ ถ้าเราอ่าสตาร์ทรถปกติตัวนี้ก็จะมีไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกล้องกะระยะจอดนะคะ เวลาเราถอยจอดจะมีแจ้งเตือนตรงหน้าจอนะคะ ก็เป็นสีอ่าเขาเรียกนะ เป็นช่องสีเขียว สีเหลือง สีแดงนะคะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะคะสำหรับมือใหม่หัดขับอ่าสำหรับตัวนี้ก็มีอะคริลิกให้อ่าตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับด้านบนนิดนึงแล้วกันนะคะ มีโลโก้นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ก็ลายฟ้านะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม แล้วก็ครีบฉลามด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็ยังมีเสาอากาศสั้นประมาณคืบหนึ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อรับสัญญาสัญญาณนั่นเองนะคะสำหรับด้านในพาชมนิดเดียวเฉพาะด้านหน้านะคะ อ่าประตู smart keyless เปิดได้เลยนะคะสำหรับภายในนะคะคำว่า Wildtrak ก็คือ Wildtrak นั่นแหละ คือเป็นการตกแต่งที่แบบ signature ของเขา คือเป็นกิมมิคของเขาเลยก็คือเบาะนั่งนะคะ สีดำเดินด้ายสีส้มปั๊ม Wildtrak อยู่ในรุ่นของ Ranger Wildtrak อันนี้ก็คือถอดมาเลยนะคะอ่าสำหรับคอนโซลนะคะ ตกแต่งโทนสีดำนะคะ ตัวนี้ก็เดินด้ายสีส้ม แล้วก็มีไฟ Ambient Light สีฟ้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถนะคะสำหรับหน้าจอ สิบสอง นิ้วนะคะ ตรงนี้แบบ touch screen เป็นแบบ Sync Four นะคะ ใช้มือสัมผัส touch ได้เลยนะคะ ตอนนี้เป็นภาษาไทยปรับง่ายใช้ง่ายนะคะ ช่อง Wireless Charger ด้านล่างนะคะอ่าชาร์จตั้งได้เลยนะคะสำหรับมือถือที่รองรับนะคะสำหรับมือถือที่ไม่รองรับก็เสียบสายได้เลยนะคะ มีทั้ง Type A และ Type C นะคะ เกียร์เป็น e-shifter นะคะ สิบ สปีดอัตโนมัติพร้อมระบบช่วยถอยจอดนั่นเองนะคะ เบรกมือเป็นไฟฟ้านะคะ โหมดการขับขี่นะคะ ปรับได้ หก โหมดนะคะ แล้วก็สังเกตดูที่ตัวหมุนนะคะ ตอนนี้ก็คือการปรับโหมดการขับขี่จะมี สี่ เอ นะคะ หรือว่าเป็นขับขับ สี่ แบบ full time นั่นเองนะคะอ่าฝนตกถนนลื่นเราก็มีให้เนาะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซ้ายมือเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ พร้อม Stop and Go มาให้เรียบร้อย ตั้งค่าความเร็วตามรถคันหน้า พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้ สี่ ระดับนะคะ เป็นยังไง ว้าวเนาะอ่ะสำหรับหน้าจอหลังพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นภาพสีภาษาไทยนะคะ แจ้งการใช้งานรถแบบละเอียดยิบเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยได้สัมผัสหน้าจอโดยตรงเข้ามาที่โชว์รูมมาทดลองขับ เรามีรถทดลองขับให้นะคะ ที่รุ่นที่ใกล้เคียง ปุ่ม push start อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เออลืมบอกไปอย่างที่ลุงบอกไปตัวใหม่มันจะมีปุ่มที่แบบเป็น start stop นะคะ เวลารถจอดติดไฟแดงนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับแผงไฟนะคะ เป็นอัตโนมัติค่ะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเนาะที่ปัดน้ำฝนก็เช่นกันค่ะ แผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็ปรับเลนไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่า ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีไฟส่องสว่างให้เรียบร้อยแบบนี้ ดับไปเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ตอนนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถกลุ่มนี้ส่วนมากก็จะเป็นซื้อสดหรือว่าดาวน์สูงนะคะ ลุงก็จะให้เป็นในเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากดาวน์น้อยนะคะ หรือว่าเอาเงินไปแต่งแทนอะไรเงี้ยก็ทักมาได้ตลอดนะคะ ก็มีทุกแคมเปญทุกเงื่อนไขทุกข้อเสนอให้ลูกค้านะคะสำหรับใช้รถ หนึ่ง สอง สาม เดือนนะคะ จองไว้ก่อนเลยนะคะเผื่อเวลาทำไฟแนนซ์นะคะ หรือว่าแต่งรถนะคะอ่าแล้วก็ตามฤกษ์ด้วยนะคะเอาไม่เอาแบบว่าเร่งรีบแล้วพรุ่งนี้รับอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวรถมันจะออกมาไม่ดีนะคะ บางคนอยู่ต่างจังหวัดเนาะก็จะแก้งานกันลำบากนะคะอ่ะสำหรับการเข้าศูนย์บริการนะคะ ออกรถที่กรุงเทพลุงอยู่ศูนย์ที่กรุงเทพนะคะ สาขาพระประแดงนะคะ ก็เข้าศูนย์ได้ทั่วประเทศเหมือนกันเลยอ่ะบอกอย่างนี้ก่อน ใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องการดูแลรักษาหลังการขายนะคะ ก็ inbox เข้ามาเบอร์นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า แปด เก้า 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 ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ